สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
มันหมูหรือเนื้อครับ
ครับ เอฟ ซี หมูครับ สวัสดีครับ ความหล่อไม่แพ้ใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตานนท์
สวัสดีครับผม
นี่ครับผม
ใครจะสู้ป๋ามดได้อะ
สวัสดีตอนเย็นนะครับ
โอ้ถามมันมันอดีตอะโอเค แต่ปัจจุบันนี้เราก้าวมาถอยหลังมาแล้ว
โอ้
แต่พี่ย่าเข้าอยู่บนตรงนี้
เราจะไปงานนะสวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีครับ
เราจะไปงานนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมถ้าถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวไปถึงก็จะไปนอนแล้ว ถ้าบอสมาก็จะ
กลัวอ้วนนะแต่ว่ากินไขมันดีดีพี่มด
อาหารเย็น แล้วนั่น
ครับ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
วิดีโอ
กินแบบธรรมชาติกินเนี่ยหมู
เราจะได้กินง่ายไหมเนี่ย
ครับน้องแอม กินไปเถอะดังไปเรื่อยสบายๆไม่ต้องรีบสิบสามโลเองงานอ่ะ หิวแล้ว
เออเสร็จแล้ว
ครับ หวานชื่นหวานเจี๊ยบครับผม น่ารักมากครับ สุดยอดครับ เจ้านายครับอร่อยไหมครับ
ครับอร่อยครับ ที่รักหยิบสลายให้หน่อย เร็วๆอัน กำไปหลายๆ
อ่ะ
อะไร
สลับบางเงินก็อร่อยด้วยดิ
นี่ไงผลไม้สีเหลือง
ผลไม้สิคิดถึงจังที่สุดก็อยู่หา
เจออะไรก็แบบจะนึกถึงเลย <laughs> อะไรนะผลไม้สีเหลือง
ผลไม้สีเขียว
อร่อยไหม
อร่อย หมูก็อร่อย เอาเนี่ย
เดี๋ยวนนท์เดี๋ยวพี่จะสร้างหนังมีตังค์ถูกวันที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวให้พระเอกเลย
จ้า
ลงทุนหลายตังค์แล้วนะ อย่างน้อยถูกสัก
ตั้งหนังอะไร
ร้อยยี่สิบล้านอ่ะ
หนังใน YouTube
ยูทูบก็ได้ก่อนอันดับแรก
ใช่
ถ้ารวยก็สร้างหนัง
หนังใน YouTube
จริง
เสร็จมือเลยเด้อ
อืม สายใยจะ
จะจะได้กินง่ายบ่ล่ะเนาะ
สู่สายใยจะเป็นหน้าพื้นๆนะจะไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งหน้าตอน ออกฉากอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยแต่งหน้าทำตัวธรรมชาติแต่งตัวตามสบาย
กล้อง iPhone ก็สดเกิน
ไม่
เห็นทุกรูขุมขนเลย
ก็ ไม่ไม่แต่เธอเป็นคนไปตามธรรมชาตินะ ไม่อะไรมากมายเรียบเรียบ
เราไม่แต่งสิเพราะเราอาบน้ำเราจะไปแต่งหน้าอยู่เนาะเราจะแต่งทำไม อาบน้
ครับผม
อะไรอ่ะ
ซื้อหมูมากินแล้ว หมู อร่อยดีอ่ะ
ำอืม
หมดแล้ว
พอละไม่ได้เก็บละ
อืม เอาเลย
แล้วของกินหนูนี่มือนี่
ของที่เหลืออย่าง ครับ
ของกิน ซุปเห็ดพุ่นเด้
ครับผม
หนึ่งปลาพี่เบิ้งลูกเอาแม่มึงพักเลย
เป็นแซ่บครับ
ว่า
โอ้ยสายใย
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
เสร็จ
เห็นกล่อง
สายใยเขาซื้อของเรื่องของกินนะเขาดูแลอย่างดีนะ ดูแลอย่างดีเลยเรื่องกินเรื่องอะไรเขาแบบเต็มที่ แต่ถ้าเรื่องให้ตังค์อะโนเวครับ <laughs> กลัวจะไปใช้นอกลู่นอกทาง
ถ้านานเราก็ห่อไว้ที่ทานแล้วกัน
หิวแล้ว
นี่ครับบรรยากาศครับ
เออ
หน้านนท์มันใสจริงนะไอ้นนท์
มีเวลา
เนี่ย
หน้าเองมันใสจริงนะใสกิ๊กเลยอ่ะเออ
หลับดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะหน้าหน้าเองนะ
เออ ขาก็ใส่
เออหน้าใสเออใช่ผิวพรรณดี
เออ
มาแล้ว
เย้ไปส่งมาที่แม่กันต่อเอาเลยแล้ว รีบกินรีบอันนี้ยำหมูยอ
แม่ค้าจ๋า ถ้าแม่ค้ามาช้ากว่านี้จะกินแม่ค้าแล้วเพราะเขาหิวมากเลย
ไม่เข้าก็โอเค
ถ้าเป็นสเต็กมันต้องช้านิดนึง
อืม
มันต้องติวให้ถ้าไม่มันไม่สุกมันจะไม่อร่อย
ใช่สเต็ก อ๋อแม่ค้าต้องสีมือแน่นอนเลย อ้าว ขวัญกันนั่นน่ะยังไม่มา
อยู่ร้านข้าว ข้าวมันไก่
ทำหน่อย ฮะ
กินข้าวมันไก่
แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ขยับไปหาน้องหน่อย โอ้ ยอดเลย สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ตามถึงที่ รถตู้ทำตานึกก็ไปไหนนั่งนั่งรอตั้งนานไปซื้อกับข้าวที่ตลาด
เนี่ยไปไหนมาเมื่อกี้ อ๋อ
ไปซื้ออะไร
เอาไปกินนู่นเหรอ
อ่า
ต้มเส้นครับ
ต้มเส้นครับนี่ต้มเส้นครับผม นี่ครับน้องขวัญ
อร่อยมากครับ
อร่อยครับผมแล้วก็นี่ น้องปามี่ครับธรรมดาธรรมชาติครับผม โอเค ตามสบายครับผมเนี่ยกินกินเยอะๆประโยชน์เยอะมากเลยเนี่ย
อืม
ใบโหระพาเนี่ย
นี่ไงกินจากตลาด
เอออันนี้ก็ประโยชน์ โอเค ครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
กินลูกชิ้นน่ะเหรอ
อืม น้องเอกออมแอมนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ต้องต้องกล่าวเป็นความรู้สึกของป๋ามดเลยครับ
ไม่ เมื่อคืนกินอะไรไม่รู้ก็อยากชิมหมูยอจังไม่สด
น้องแอมน้องแอมนี่เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับผม นะครับผม
หมูยอมันเป็นหมูยอแถมเหรอ
นี่ครับ กินกับข้าว
เลิศ มาด้วยค่ะ
ครับผมครับผม
ก่อนเข้างานครับ
ครับ
นานๆทีจะได้กินดีหน่อย
อ่าอ่า
งานนี้จะได้กินดีเพราะว่าหลังเวทีเราก็จะมีลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ครับ ใช่
วันนี้คืออยากแบบ
อืม
อันนี้ขึ้นมาเนี่ยจังหน่อยค่ะ มากินอะไรแพงๆสักยี่สิบบาท
นี่ครับอันนี้เรียกว่า
มื้อเช้าห้องต้องไปกิน
อะไร
ยำหมูยอ
นั่นเอาแบบ
อ่ายำหมูยอ
ร้อยเอ็ดร้านผู้พาน
ผู้พัน
พาน้ำมันไปกินก๋วยจั๊บยวน
อันนี้อันนี้ของใครไม่มีช้อนเลยลองกินลองลองซดซดน้ำหน่อยฮะแฟนคลับก็ขออนุญาตนะอันนี้ครับ เนี่ยยำหมูยอนะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวผมจะ
พรุ่งนี้ต้องพาน้ำนนท์ไปกินร้านผู้พานร้อยเอ็ดน้ำนนท์จะบอกโอ้โหอร่อย จัดไป
ร้านอะไรนะ
รส รสชาติโอเคครับผม หน้าใสมากเลยนะ
นอนหลับดี
นอนหลับตลอด
ร้านนั้นอร่อยจริง เขาดูแลตัวเองดีกว่าพวกเรานะครับ
เออหน้าเขาใสมากเลย
เขาเขามีระเบียบวินัยแบบ
เออใช่เป็นคนที่มีระเบียบดูก็รู้แล้วเรื่องรถเรื่องลาอะไรผมต้องวางเป็นระเบียบไปกับเขาด้วย
นู่นนี่นั่น เขามีวินัย
สายยายสอนผมตลอดเลยบอกว่าต้องวางของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
แปมว่ารู้ไหมว่าแต่ก่อนตอนที่หนูโสดใช่ไหม
อ่า
ถึงห้องเราก็อันบ่อาบน้ำเด้
เหรอ
<laughs> นั่นคือแบบนอนเลยมันเมื่อย
นี่เขารู้เลย
เคยไปมาแล้ว
เนอกพิสูจน์เนาะบางทีเนาะ
แม่
ไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้อาบน้ำแต่ทุกวันนี้มีแฟนก็เราต้องอาบน้ำนะคะเราเป็นคนสะอาดเพราะว่าเขาเขาพาเราสะอาด
เคยไปห้องแหม่มมาแล้ว คอนโด โอเค เออ เออ
นอนไม่หลับนะ
อืม
<laughs> อืมไม่งั้นนอนไม่หลับ
เออ
เบาโน่หัวหมวนค่ะ
เออใช่แต่เธอก็สะอาดอยู่แล้วแหม่มเอ้ยเธอ
อืม
นางเอกไม่สะอาดได้ไงนางเอกโอเคแล้วแต่คนสะอาดก็คนนี้ครับสะอาดที่สุดเลยครับ <laughs> นี่ครับ สุสายใย ก็เป็นคนสะอาดเหมือนกัน น้องแอมก็เป็นคนสะอาดสองสองพี่น้องนี่คือเขาสะอาดพอๆกันเลยครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเขาไปด้วยกันได้หัวใจเดียวกัน นะครับ
วิตามินซีเบิดแล้ว
อืมอร่อยไหมน้องแอม
อร่อยครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวไงถ้าไม่
วิตามินซียี่ห้อไหนดีที่สุด
แบล็กมอร์อะ
ไม่ควรกินแต่แบ็คมอร์
แบล็กมอร์ดีสุดแล้ว มันทุกอย่างเลยแบล็กมอร์จะบอกคุณนายให้
ได้ค่าโฆษณาไหมครับ
เออแบล็กมอร์มันสุดยอดอยู่แล้ว
ได้ค่าโฆษณา
โฆษณาคงไม่ได้หรอกซื้อเขากินไว้นะ
ซื้อกินเอง
เด็กน้อยสองคน กิน